สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ แม่วาก็จะมาอัปเดตน้องบุญช่วยนะคะ หลังจากที่เมื่อตอนเช้านะคะ คุณหมอเจ้าของไข้ได้ส่งไลน์นะคะ ว่าอาการน้องเป็นอย่างไรบ้างมาให้แม่วาตั้งแต่ตอนเช้า แม่วาก็รู้สึกเป็นห่วงน้องมากเลยนะคะ เพราะว่าคุณหมอเขาได้ส่งไลน์มาบอกแม่วาว่าน้องบุญช่วยไม่ยอมกินอาหารเลยนะคะ ไม่ยอมกินอะไรเลย แม่วาก็ต้องรีบนะคะ รีบจัดการทำความสะอาดแล้วก็ทำธุระให้กับเด็กๆในบ้านให้เสร็จก่อน แล้วแม่วาก็ถึงจะไปเอไปหาน้องบุญช่วยนะคะ แม่วาก็รีบทำจนทุกอย่างก็ปาเข้าไปก็เกือบเที่ยงนะคะ โดยแดดก็ร้อนร้อนมากๆเลยนะคะ แต่ด้วยความเป็นห่วงลูกแม่วาก็ยอมนะคะ พาแดดร้อนๆไปขี่มอเตอร์ไซค์ไปนะคะ จากบ้านแม่วาไปโรงพยาบาลในเมืองก็สี่สิบกว่ากิโลนะคะ ด้วยความที่เป็นห่วงลูกแม่วาก็ไปตั้งแต่เที่ยงเที่ยงเลยนะคะ สู้กับแดดขี่มอเตอร์ไซค์ไปเลยนะคะ ไปถึงก็ติดต่อหมอเสร็จแล้วแม่วาก็แอบย่องย่องย่องไปนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นแม่วานะคะ แม่วาแอบย่องไปดู แอบดูว่าน้องเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตอนที่ว่าให้ไม่ให้เขาเห็นแม่นะคะ ก็น่าสงสารนะคะ กรงข้างๆก็ของน้องนะคะ จะมีแมวอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่มาแอดมิดอยู่โรงพยาบาลเหมือนกัน จะเป็นแมวสีขาว สอบถามคุณหมอเขาบอกว่า นี่เห็นแม่แล้วนะคะ เห็นแม่แล้ว ตาโตเลยนะคะ เห็นแม่แล้ว แม่วาเรียกนะคะ เขาหันมามอง <laughs> เห็นแม่แล้ว น้องเขาฉี่ไม่ออกนะคะ ในกรงข้างๆของน้องบุญช่วย น้องบุญช่วยก็ยังมีเพื่อนนะคะ มีเพื่อนอยู่ข้างๆ แต่ก็แอบขู่เพื่อนกรงข้างๆนะคะ นี่เขารู้แล้วนะคะว่าแม่ว่าแม่มา แอบแม่วาก็เลยเปิดกรงนะคะ นี่แม่วาเอาตุ๊กตาหมอนนะคะ ที่น้องติดนะคะ เอาเอามาด้วย เอาแต่ของที่น้องชอบมานะคะ แล้วแม่วาก็ป้อนอาหารเปียกไปแล้วนะคะ หน่อยหนึ่ง แล้วก็เอาแมวเลียป้อนกินนะคะ ถ้าแม่วาป้อนเขากิน แต่ว่าคุณหมอป้อนเมื่อเช้าก็กินไปหน่อยเดียวนะคะ แต่อาหารเม็ดน้องไม่แตะเลย คงจะหิวด้วยนะคะ แม่วาก็สงสารนะคะ ก็ไม่อยากจะให้น้องแอดมิด แต่ว่าน้องเขามีความเสี่ยงอยู่ เพราะว่าตอนที่ตรวจเลือดนะคะ เกล็ดเลือดน้องก็ต่ำกว่าผิดปกติเล็กน้อยนะคะ ยังไม่ถึงค่อนข้างมาก แล้วก็ตอนนี้มันก็มีไม่แน่ใจนะคะว่ามันเป็นผลข้างเคียง เกี่ยวกับระบบเลือดหรือเปล่า เพราะว่ามีรอยช้ำนะคะ อยู่ตรงบริเวณขาพับด้านด้านหลังนะคะ มันจะมีรอยเป็นช้ำๆ เป็นรอยเลือดช้ำๆนะคะ คุณหมอเขาก็ดูแลเป็นพิเศษ น้องก็จำเป็นต้องแอดมิดอยู่ที่โรงพยาบาลก่อนนะคะ ส่วนค่าใช้จ่ายก็ตอนนี้นะคะ คุณหมอเขาก็ให้แม่วาไปติดต่อที่เคาน์เตอร์นะคะ รวมทั้งหมดเลยตอนนี้นะ ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ ทุกอย่างเลยรวมเบ็ดเสร็จเลยทุกอย่างเลยอยู่ที่ เก้าพันสามร้อยแปดสิบสาม บาทนะคะ แม่วาก็เมื่อวานมัดจำทางโรงพยาบาลไว้ เจ็ดพัน แล้ววันนี้แม่วาก็ไปพยายามนะคะ จ่ายไปก็ตอนนี้ก็จ่ายไปอีก สองพัน ส่วนต่างก็คงจะต้องเก็บเอาไว้ก่อนนะคะ ก็ต้องขอความเมตตานะคะ ท่านผู้ใหญ่ใจบุญ เพราะว่าแม่วาก็ไม่ทราบนะคะ ว่าน้องจะต้องอยู่โรงพยาบาลแอดมิดอีกกี่วันนะคะ เพราะว่าน้องก็ยังมีผลข้างเคียงเกี่ยวกับระบบเลือดนะคะ สีชมพูที่ทุกท่านเห็นนี้ไม่ใช่การอักเสบ ไม่ใช่รอยเขียวช้ำนะคะ เป็นสีของยานะคะ ที่แรกแม่วาก็ตกใจคิดว่าตัวน้องเป็นสีชมพู ไม่ใช่นะคะ ตามขนน้องก็เป็นชมพูนะคะ ถ้าสังเกตดีๆ เดี๋ยวทุกท่านว่าน้องตัวช้ำไม่ใช่นะคะ ก็แม่วานะคะ ก็สงสารน้องนะคะ รู้เลยว่าเขาคิดถึงแม่ เขาจะติดตุ๊กตาหมอนใบนี้มากเลยนะคะ ตุ๊กตา แล้วก็ติดแม่ แม่วาก็พยายามนะคะ จะปลีกเวลาถึงร้อนถึงจะไกลแม่วาก็สงสารนะคะ สงสารน้อง แม่วาก็แดดร้อนก็ขี่มอเตอร์ไซค์พาแดดร้อนๆไปไหม้ทั้งตัวเลยนะคะ ก็ไปอยู่เป็นเพื่อนน้องนะคะ สักพักหนึ่ง แม่วาก็ห่วงหน้าห่วงหลังนะคะ ห่วงหน้าพะวงหลัง ห่วงน้องก็ห่วง ห่วงเด็กๆที่บ้านก็ห่วงนะคะ แม่วาก็ต้องขอ ขอความอนุเคราะห์นะคะ ท่านผู้ใหญ่ทุกๆท่านช่วยค่ารักษาพยาบาลน้องบุญช่วยด้วยนะคะ เพราะว่าแม่วาก็ไม่ทราบว่าน้องจะต้องแอดมิดอยู่โรงพยาบาลอีกกี่วันนะคะ กว่าร่างกายจะฟื้นฟูได้ นี่นะคะ แม่วาก็ไปจ่ายวันนี้นะคะ อีก สองพัน บาท กราบขอบพระคุณทุกๆความเมตตาทุกๆท่านด้วยนะคะ ก็ อยู่เป็นเพื่อนน้องได้สักพักใหญ่แม่วาก็ต้อง รีบกลับมาเหมือนเดิมนะคะด้วยความห่วงแมวเด็กนะคะที่เขายังต้องกินนมอยู่ แม่วาก็ต้องรีบกลับมาด้วยอากาศที่ อบอ้าวนะคะแสนร้อน เด็กๆเขาก็ต้องรอแม่วานะคะหนึ่งเขารอนมสองเขารอให้แม่วาเปิดพัดลมนะคะเปิดพัดลมไอเย็นช่วย เมื่อพัดลมเมื่อแม่วานะคะเปิดพัดลมไอเย็นช่วยเด็กๆเขาก็จะมานอนกองรวมกันดังภาพที่ทุกท่านเห็นนะคะ ก็คือว่าความความที่มันอากาศมันอบอ้าวร้อนระอุเลย พอเปิดพัดลมไอเย็นนะคะมันก็ช่วยได้ระดับหนึ่ง มันก็ จากอากาศที่อบอ้าวมันก็ยังมีความเย็นบ้างนะคะแม่วาก็ไปซื้อน้ำแข็งด้วยแล้วก็ไปตั้งนะคะตั้งไว้ที่หน้าพัดลมด้วยก็ช่วยได้ระดับหนึ่ง เด็กๆก็จะมารวมตัวกันนะคะเป็นเกาะเป็นก้อนเลยนะคะ อยู่ตรงหน้าพัดลมก็จะมี ภาพแบบนี้นะคะมองไปนี่คือเต็มพื้นที่เลยนะคะแทบจะไม่มีพื้นที่ว่างให้เดินเลย กับบ้านที่แคบๆนะคะ เด็กๆพอรวมตัวกันมาอยู่เป็นเกาะเป็นก้อนกันเยอะๆก็จะ มองดูคับแคบไปเลยนะคะ สุดท้ายนี้แม่วาก็ต้องขอ ความอนุเคราะห์ทุกๆท่านนะคะช่วยน้องบุญช่วยด้วยนะคะขอกราบขอบพระคุณทุกๆความเมตตา ทุกๆกำลังใจที่ทุกๆท่านส่งมอบให้กับเด็กๆที่บ้านมีบุญลูกแม่วาเสมอมา กราบขอบพระคุณทุกๆความช่วยเหลือ ที่ไม่เคยทอดทิ้งกับ เด็กๆที่บ้านมีบุญลูกแม่วานะคะกราบขอบพระคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งให้ คอมเมนต์ต่างๆกำลังใจดีๆที่ส่งให้กันเสมอมานะคะ ก็ไม่มีสิ่งใดตอบแทนนะคะก็ขออวยพรให้บุญกุศลใดที่ทุกๆท่านได้กระทำมาให้กับเด็กๆเหล่านี้ขอส่งผลให้ทุกๆท่านมีร่างกายสุขภาพแข็งแรงทั้งครอบครัวนะคะทำกิจการสิ่งใดก็ขอให้ท่านเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป เดินทางไปไหนก็ขอให้ทุกๆท่านปลอดภัยทั้งไปและกลับนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ